สวัสดีครับ ใน Deep Dive ครั้งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลกระทบเอ่อที่ค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ จากความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อกรกฎาคมสิงหาคมปี หกสิบแปด โดยเฉพาะตรงบริเวณวัดตาเมือนทมตาควายที่มีทหารกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเลยสูญหายไป
ค่ะ เรื่องนี้มีข้อมูลจากหลายทางมาก ตั้งแต่รายงานข่าวความขัดแย้งเองเลยนะคะ ไปจนถึงเอ่อตัวเลขผู้สูญเสียที่มันต่างกันมาก แล้วก็ยังมีเรื่องที่สะเทือนใจคือ ครอบครัวเขาใช้โซเชียลมีเดียตามหาญาติ ใช้คำว่าไร้ร่างบ้าง ไร้ข่าวคราวบ้างอะไรแบบนี้
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีประเด็นข้อกล่าวหาที่เอ่อค่อนข้างอ่อนไหวต่อรัฐบาลกัมพูชาด้วยค่ะว่าจัดการเรื่องนี้ยังไง
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือพยายามจะทำความเข้าใจภาพรวมที่มันซับซ้อนนี่แหละ ทั้งเรื่องตัวเลขที่ว่าอย่างกัมพูชาบอก สิบแปด นาย แต่ฝ่ายไทยประเมินว่าอาจจะเยอะกว่านั้นมาก เป็น เจ็ดร้อย กว่านายเลย
ใช่ค่ะ แล้วตัวเลขคนพลัดถิ่นก็ต่างกันเยอะมากเหมือนกันค่ะ
มันมีความสับสนเยอะ แล้วก็มีความทุกข์ของครอบครัวเขาด้วย ไหนจะมิติเรื่องมนุษยธรรมอีก เอ่อ เราลองเริ่มจากฝั่งครอบครัวก่อนดีไหมครับ ว่าเขาเคลื่อนไหวกันยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ คือครอบครัวทหารกัมพูชาเยอะมาก หันไปใช้ Facebook ค่ะ เพื่อตามหาพ่อ ตามหาพี่ ตามหาลูกชายที่แบบหายไปเลยหลังการปะทะ
ใช้ Facebook เป็นหลักเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีนะ แต่มันน่าสนใจว่ามันไปสะท้อนถึงเอ่อประสบการณ์เก่าๆ โดยเฉพาะยุคเขมรแดง ที่พอช่องทางรัฐมันไม่น่าไว้ใจ คนก็ต้องพึ่งเครือข่ายกันเอง
อ๋อ เหมือนกับว่าพอทางการเงียบไปก็ต้องหาทางกันเองแบบนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ประวัติศาสตร์มันดูเหมือนจะซ้ำรอยนิดๆในแง่วิธีรับมือกับความสูญเสีย แล้วก็ความเงียบจากทางการ
ฟังแล้วก็รู้สึกหดหู่ตามนะครับ ยิ่งมีเรื่องเล่าอย่างเด็กผู้หญิงที่พยายามกลั้นน้ำตาเล่าเรื่องพ่อกับพี่ชาย หรือคนไทยเชื้อสายเขมรที่ตามหาญาติที่โดนเกณฑ์ไปแล้วก็หายไปเลย
ค่ะ การรอคอยแบบไม่มีคำตอบนี่มันแบบว่าบีบคั้นหัวใจจริงๆ
ซึ่งความรู้สึกของครอบครัวแบบนี้มันยิ่งไปขัดแย้งกับภาพใหญ่ของข้อกล่าวหาที่ทั้งสองฝ่ายเขาเอ่อสาดใส่กันอยู่ก่อนนี้
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ซับซ้อนมาก คือทางฝั่งไทยนะคะ มีพลโทพงศกรรอดชมพู อดีตสมช ก็ออกมากล่าวหาค่อนข้างแรงเลยว่า กัมพูชาใช้ยุทธศาสตร์แบบรัสเซีย
ยุทธศาสตร์แบบรัสเซีย หมายถึงยังไงครับ
คือเขาหมายถึงการจงใจทิ้งร่างทหารไว้ในสนามรบ เพื่อปกปิดตัวเลขความสูญเสียจริงๆ ซึ่งอาจจะมีผลต่อเรื่องการเมืองภายในประเทศเขาด้วย
อ๋อ ครับ
ค่ะ แล้วก็มองว่ามันละเมิดทั้งอนุสัญญาเจนีวา เรื่องการปฏิบัติต่อศพ ต่อเชลยศึก ขัดกับหลักศาสนาพุทธ แล้วก็อาจจะก่อปัญหาเรื่องเอ่อสาธารณสุขด้วย กลิ่นโรคระบาดอะไรแบบนี้
อืม ก็เป็นข้อกล่าวหาที่หนักมากนะครับ แล้วทางไทยเขาว่ายังไงต่อครับเรื่องการจัดการศพหรือเชลย คือฝ่ายไทยก็ยืนยันนะครับว่าได้เก็บกู้ส่งคืนร่างทหารกัมพูชาอย่างสมเกียรติ ตามหลักมนุษยธรรม แล้วก็ดูแลเชลยศึก สิบแปด นายที่ยังอยู่ จากที่จับมาประมาณ ยี่สิบ คืนไปแล้ว สอง ก็ดูแลอย่างดี
แต่ทางกัมพูชาเขาก็จะเน้นเรียกร้องให้ปล่อยตัวเชลยที่เหลือ สิบแปด คนนั้นมากกว่า
ครับ
แล้วก็มีการตอบโต้กลับมาด้วย
มีค่ะ มีการกล่าวหาไทยว่าทรมานทหารสองนายที่ส่งคืนไปแล้ว มีจดหมายถึง ยู เอ็น ด้วย แต่เหมือนจะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนมายืนยันนะคะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องใช้กระสุนลูกปลายที่อัลจาซีรารายงาน
ข้อมูลมันสับสน แล้วก็มีการกล่าวหากันไปมาจริง ๆ แต่ที่น่าสนใจคือเรื่องที่ว่ารัฐบาลกัมพูชาถูกมองว่าพยายามปิดข่าวเรื่องนี้
ใช่ค่ะ มีการพูดถึงกรณีปลดรองผู้ว่ากำปงธมหลังจากแสดงความเห็นเรื่องทหาร ซึ่งหลายฝ่ายมองว่ามันเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐคุมเข้มเรื่องข้อมูลมาก
อืม พอเป็นแบบนี้ก็เลยไม่แปลกใจที่ครอบครัวเขาต้องหันไปพึ่งโซเชียลมีเดียหรือองค์กรข้างนอก
ครับ เพราะช่องทางที่เป็นทางการของรัฐมันแทบไม่มี หรือเข้าถึงยากมาก
แล้วพวกองค์กรระหว่างประเทศล่ะครับ เขาเข้ามามีบทบาทตรงไหนบ้าง มีบทบาทสำคัญเลยค่ะ อย่าง ไอ ซี อาร์ ซี หรือกาชาดสากลเนี่ย เขาได้เข้าไปเยี่ยมเชลยศึกในไทย แล้วก็เป็นตัวกลางส่งข่าวส่งจดหมายระหว่างเชลยกับครอบครัว ซึ่งสำคัญมากตอนที่ข้อมูลมันขาดหายไป
เป็นเหมือนช่องทางสื่อสารสำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นก็มีพวก เอ็น จี โอ อย่าง UNICEF World Vision Plan International พี พี โอ Cambodia พวกนี้ก็เข้ามาช่วยด้านมนุษยธรรมเยอะมาก ทั้งที่พักพิงน้ำสะอาด สุขอนามัยการศึกษา แล้วก็เยียวยาจิตใจให้คนที่พลัดถิ่น ซึ่งมีเป็นแสนคนเลย
ครับ แล้วในระดับโลกก็มี ยู เอ็น Security Council ออกมาเรียกร้องให้ลดความรุนแรงด้วย
ค่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ทั้งในสนามรบบนโต๊ะการทูตแล้วก็บนโลกออนไลน์ด้วย
เรื่องโซเชียลมีเดียนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันมีหลายมิติมาก
ใช่ค่ะ มันเป็นทั้งสนามรบข้อมูลเลย มีทั้งวาทกรรมชาตินิยม การโต้เถียง ข่าวลือ ข่าวปลอม ระหว่างคนไทยกับคนกัมพูชา
อืม
แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็เป็นเหมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงความหวัง เป็นช่องทางสำคัญที่สุดให้ครอบครัวได้ตามหาคน ได้ส่งเสียงออกมาในตอนที่ทางการอาจจะเงียบไป
สรุปแล้ว Deep Dive ของเราวันนี้ก็ได้เห็นภาพโศกนาฏกรรมทหารที่สูญหาย การปะทะกันของข้อกล่าวหา การปกปิดข้อมูล ความสิ้นหวังของครอบครัวที่ต้องพึ่งช่องทางออนไลน์ แล้วก็สงครามข้อมูลที่มันซ้อนทับความขัดแย้งจริง ๆ อีกที
ค่ะ แก่นสำคัญที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยคือต้นทุนความเป็นมนุษย์ที่มันสูงมาก ซึ่งซ่อนอยู่หลังความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็บทบาทที่ซับซ้อนของข้อมูลในยุคนี้ ที่เป็นได้ทั้งอาวุธ แล้วก็เครื่องมือแห่งความหวัง
ครับ และนี่ก็เป็นคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับ นอกจากเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นตรงหน้านี้แล้วเนี่ย สถานการณ์ทั้งหมดมันบอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเปราะบาง ระหว่างรัฐทหารแล้วก็ประชาชน โดยเฉพาะเมื่อข้อมูลถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเข้มข้นขนาดนี้
และอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คือบาดแผลในประวัติศาสตร์ของกัมพูชาเอง โดยเฉพาะจากยุคเขมรแรง มันส่งผลต่อปฏิกิริยาของผู้คนในสังคม ต่อความสูญเสีย และต่อท่าทีที่อาจจะดูเงียบงันของรัฐในปัจจุบันยังไงบ้าง อืม เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปค่ะ